สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวแป๋มสิพามา นะคะ มื้อนี้ไปซื้อกับข้าวนะคะ ไปซื้อไก่นะคะ มื้ออื่นจะเฮ็ดเมี่ยงว่าซั่นค่ะพี่น้อง จะเฮ็ดเมี่ยงก็เลยไปซื้อไก่มา ได้เทิงอกไก่ ได้เทิงขาไก่ ได้เทิงปีกไก่ค่ะ ได้ทุกอย่างค่ะ ที่นี่มื้อนี้เราจะมา นี่ค่ะ กล่องหนึ่งเราก็ได้มาสามชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาร่วมกันนะคะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ไปนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้ขาไก่นะคะ ในกล่องนี้มีสี่ขา ห้าขานะคะ แล้วก็ได้ปีกไก่ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ได้ปีกไก่นะคะ เอามาเฮ็ดเมี่ยงค่ะ นะคะ จะทำเมี่ยง ถ้าบ่พอก็มีอีกนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สาวแป๋มก็จะหมักไก่ด้วยรสดีนะคะ แล้วก็ ค่ะ ได้ตะไคร้มาจากตู้แข็งนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดมาจากตู้แข็งเหมือนกันจ้า เพื่อนๆ จ้า นี่เลยนะคะ ใส่เข้าไป เรามีใบมะกรูดเยอะนะคะ แล้วเราก็จะเอือบด้วยรสดีนะคะ รสดีนะคะ มีเป็นซองแบบนี้เลยค่ะ เพิ่งมาเปิดซองใหม่ค่ะ นะคะ อยากเอือบด้วยเกลือก็ได้ เอือบด้วยชูรสก็ได้ เอือบด้วยรสดีก็ได้นะคะ ใส่รสดีไปแล้วนะคะ สาวแป๋มก็สิใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าบ่เป็นตาพอเดี๋ยวจั่งสิไป เพราะว่าพรุ่งนี้ก็อยู่กันหลายคนนะคะ ค่ะ นี่แหละ ได้จั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งหม้อก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปใส่ที่นึ่งได้เลยนะคะ จะใส่ซึ้ง ใส่หวด ใส่หม้อต้มอะไรก็ได้นะคะ ก็รอไฟเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่เรานำไก่ลงไปในหม้อนะคะ เพื่อที่จะนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้พักหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นว่าไก่กำลังจะสุกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ช่วงต้มช่วงนึ่งให้กับเพื่อนๆได้ชม นี่เลยนะคะ ไก่ที่เรานำใส่หม้อนึ่งนะคะ หรือหม้อซึ้งนะคะ นึ่งได้มาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ก็หมักด้วยตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ รสดีนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาสุกไปนะคะ กลิ่นหอมมากเลย หอมโชยมานี่เลยนะจ๊ะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ จะทำเมี่ยงกินนะคะเพื่อนๆ พูดคือเราจะทำเมี่ยงนะคะ เดี๋ยวจะได้ นี่นะคะ นี่ก็คือเมนูของเราสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะได้ทำน้ำพริกน้ำจิ้มเพื่อพรุ่งนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าทำพรุ่งนี้กลัวไม่ทันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้เตรียมเครื่องทำน้ำพริกไว้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ เราก็จะรอให้ไก่ของเรานุ่มแล้วก็สุกอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆ แต่ก็นี่ค่ะเพื่อนๆ นึ่งไก่ของเราก็ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ไก่นึ่งของเราที่จะไปกินเมี่ยงพรุ่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ นี่เลย นี่เลยจ้า เดี๋ยวก็เหลือแค่ทำน้ำจิ้มนะคะ พรุ่งนี้ก็แวะซื้อผัก เราก็จะมีเมนูอร่อยๆได้ทานกันแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ทำน้ำจิ้ม ลวกเส้น แล้วก็ไปซื้อผักนะคะ เราก็จะได้เมนูอร่อยๆทานกันแล้วนะคะ